สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง Termux API ในหัวข้อ การนำเซ็นเซอร์ภายในมือถือมาใช้งานใน Termux นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวไปดูคำสั่งก่อน อันดับแรกนะครับ อัปเดตแพ็กเกจพื้นฐานทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้มือถือเรา Termux ของเรามีความทันสมัยนะครับ แตะคัดลอก เสร็จแล้วก็มาวางบน Termux pkg update pkg upgrade นะครับ แตะ Enter ก็เรียบร้อยนะครับคำสั่งที่หนึ่งนะครับ ตรวจจับความใกล้ หรือที่เรียกว่า Proximity Sensor ใช้ตรวจว่ามีของมาบังจอหรือไม่ เช่นมือหรือใบหน้านะครับคำสั่งนี้คือตัวนี้นะครับ Termux Sensor Proximity ถ้าเราใช้คำสั่งนี้มันจะรันไปเรื่อยๆนะครับรันไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่หยุดนะครับ ดังนั้นเราจะใช้คำสั่งตัวนี้ Termux Sensor S Proximity และมีตัว N และตัว สาม คือรันแค่ สาม ครั้งนะครับ ค่าค่าที่ได้ออกมา ถ้าเป็น ศูนย์ แสดงว่ามีวัตถุบังหน้าจอ ถ้าเป็นเลข ห้า นะครับ ก็คือไม่มีวัตถุนะครับ เราก็คัดลอกก่อน คำสั่งทั้งหมดรายละเอียดนะครับ ผมจะวางไว้ที่คำอธิบายนะครับ Termux Sensor S Proximity เอ็น สาม นะครับ แตะ Enter ก็ค่าที่ได้คือ ห้า ก็ไม่มีอะไรบังหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ คือคำสั่ง ตัวนี้นะครับ เราลบสมมุติว่าเราลบตัวนี้ตัวนี้ เราแตะ enter คือถ้าจะเราใช้คำสั่งตัวนี้มันจะรันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่หยุดนะครับ วิธีที่จะหยุดคำสั่งตัวนี้นะครับคำสั่งตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ซี ที อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ตัว C ก็จะ Sensor Clean Up Successful ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ มันจะรันเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดนะครับ ก็คือคำสั่งตัวนี้ Termux Sensor S Proximity นะครับ ต้องระวัง เราจะใช้คำสั่งตัวนี้ Termux Sensor S และกำหนดก็คือมีคำว่า เอ็น สาม นะครับ ประโยชน์นะครับ จริงๆแล้วตัวเซนเซอร์คำสั่งนี้เราสามารถที่จะไปสร้างสคริปต์นะครับ สร้างระบบล็อกมือถืออัตโนมัติ เมื่อใส่กระเป๋า เปิดไฟฉายตอนบังกล้อง หรือสคริปต์อื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งคำสั่งที่สอง ตรวจวัดแสงรอบตัว LightSensor เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ Termux Sensor S Light Termux Sensor S Light ตัวนี้มันจะรันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดนะครับ แต่รันไม่หยุด ถ้าเราต้องการรันแบบจำกัดนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ Termux Sensor มีตัว S Light เอ็น ห้า นะครับ ก็คืออ่านค่าแสงรอบตัว ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ เราก็แตะคัดลอกนะครับ ค่าที่ได้นะครับ ค่าที่ได้คือเขาเรียกว่าจำนวนลักนะครับ ยกตัวอย่าง สถานการณ์ค่าประมาณลักนะครับ ถ้ามืดสนิท มืดสนิทนะครับ ค่าที่ได้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้องมืดมีแสงไฟน้อย ห้าถึงห้าสิบ นะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆเลย กลางแดด สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน ค่าจริงๆเนี่ยขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ของแต่ละรุ่น อันนี้เป็นค่าโดยประมาณการเท่านั้นนะครับ เราก็วางคำสั่งนะครับ Termux Sensor S Light เอ็น ห้า ดี หนึ่งพัน นะครับ แตะ Enter กรณีที่ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องผมเนี่ยอาจจะไม่มีตัว Light Sensor นะครับ ส่วนของเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูลองไปเทสดูนะครับ วิธีตรวจสอบ เราจะตรวจสอบว่า ใน Termux ของเราเนี่ยมี Light Sensor หรือไม่นะครับ เราใช้คำสั่งนี้ Termux Sensor และมีตัว L นะครับ เราก็วางคำสั่ง Termux Sensor L นะครับ ลงไป เสร็จแล้วเราก็แตะ Enter คำสั่งนี้นะครับ ก็จะโชว์เซ็นเซอร์ทั้งหมดในมือถือเรามานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราก็มาตรวจสอบ ตรวจสอบว่ามี LightSensor ไหมนะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยไม่น่าจะมีตัว LightSensor นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่มันออกมาเป็นเอ่อเป็นวงเล็บนะครับ เป็นวงเล็บ ไม่น่าจะมีนะครับ LightSensor ก็เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคของของคำสั่งและการใช้เซ็นเซอร์ใน Termux นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้คำสั่งพวกนี้ไปสร้างสคริปต์เพื่อใช้งานต่างๆได้นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ